ปรับผิวกันครับผม การปรับผิวของ ใบนี้นะครับ จะต้องประกอบแรมเข้าไปหลังจากลูบขี้ไคลเพราะเราต้อง polish ขึ้นมาจริงๆนะครับ แรมตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับจ้ะเดี๋ยวต้องทำอย่างนั้นแหละนะครับ เคมีที่ใช้ก็ตรงหน้าเลยครับ คุณดูเอาเลยกันไล่เบอร์ไล่เบอร์ไม่ไหวแล้วตอนนี้บอกเลยว่ามันเยอะมากนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆครับน้ำยาตัวไหนนวัตกรรมไหนใหม่ เราจัดมาเพราะอะไรบางแต่บางตัวเราก็คือยังใช้ตัวเก่าอยู่ เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชิ้นงานครับผม เครื่องมือก็ประมาณนี้ครับ ใช้ผสมกันลูเปสเฟกประมาณนี้ครับ โอเคจ้ะงั้นเดี๋ยวค่อยๆ calibrate test spot ก่อนครับผม ขี้ใคร ขี้ใคร ขี้ใครของใคร ขี้ของใคร เพียบ บอกเลยเพียบจ้ะ ใบนี้เยอะจริงเพราะว่าหมก น้องสิบแปดปีเนาะ ขี้ไคลเยอะมากนะครับ สังเกตได้จากสีเคมีที่มันขุ่น สีเคมีจริงๆจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าพอโดนขี้ไคลเข้าไปผสมกันก็จะขุ่นนะครับ ใบขัดก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ถือว่าเยอะนะครับ ลูบขี้ไคลเสร็จ polish one step เสร็จแล้วนะครับ มันมันไม่ใช่ polish คือการ compound เลย เสร็จแล้วประกอบแรมประกอบอะไหล่ทุกอย่างลงไปครับ แล้วค่อยกลับมา polish อีกรอบหนึ่ง สุดท้ายจบที่ ceramic coat โอเคจ้ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ได้เรื่องแน่นอนครับผม จ้ะ โคตรชาย คุณพระ คุณจะเป็นอย่างนี้ดิ อยากได้เฉย ประกอบแรมนะครับ สองคนดีกว่านะครับ เล็บไม่สวยนะ โทษทีนะ ประมาณนี้เน้นลายตรงเพราะว่าไม่มีขาแอร์วิงครับผมจ้ะ ลูกพี่เริ่มดึงได้เลย ค่อยๆลากนะครับ อันนี้เป็นแท้เดิมโรงงานจากฝั่งนี้นะครับ ของสองฝั่งก็เป็นแท้เดิมโรงงานทั้งหมดแต่หมายถึงว่ากาวครับ กาวจะต้องเป็นแท้เดิมโรงงาน ถ้าเป็นของเดิมๆนะ ใส่ฝาข้างนะครับ การตั้ง position เนี่ยตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะครับว่ามัน ไอ้นี่ไปไหม การตั้ง position ของตัว ลูกพี่ผมวานปิดลำโพงที โทษทีครับ
ครับ
การตั้ง position ของตัวเนี้ย มันจำเป็นที่จะต้อง ให้มัน ชิด ตัวล่างคือโอเคแหละ คลายตัวบนหน่อยสิ ดึงได้ไหม ดึงอยู่ไหม อืม อือฮึ อือฮึ อืม โอเค เราทำให้ชิลของคุณนะครับ ลมเข้าน้อยที่สุด เห็นไหมว่ามันยังมีความเผยออยู่ ถ้าเราไม่ตั้งอะครับ คือถ้ามันเผยอมันก็จะไม่ มันแน่นอนครับ มันไม่โอเคหรอกนะครับ อืม โอเค อ่ะ เนี่ย ชิดสุดละ สนิทสุดละ จะประมาณนี้ อืม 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 ประมาณนี้ ตัวล่าง น็อตตัวล่างจะลดความตึงของ ในเรื่องของชิลได้มากนะครับ ตัวบนมันคือ position ที่จะถูกกำหนด มันจะมาจากตัวบนนี่แหละ โอเค จ้ะ พวกนี้เราใส่ ซิลิโคนเบสไปเรียบร้อยนะครับ อืม แล้วก็อะไรที่มันติดอยู่ตามกลไกอย่างเช่นเศษผ้าเศษฝุ่น พวกนี้ครับจำเป็นที่จะต้องเอาออก เพราะว่ามันจะไปขัด มันจะไปขัดในความโฟลว์ของไอ้ตัวนี้ทั้งหมดครับ อืม อืม เนิน เนินพวกนี้ อือฮึ โอเค มา มาดูตรงนี้นะ ความโฟลว์มันจะเกิดขึ้นคือตรงนี้ อือฮึ ชิล พอเรามันเข้าที่มันแล้วอะ มันจะล็อกอยู่อย่างนี้แหละ คือดีนะครับ อืม ดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ตกรางไปหน่อยนะครับ จ้ะ ไม่เป็นไร ที่มันตกราง ที่มันตกรางแบบนี้ได้ คือจริงๆแล้วมันไม่ มันโฟลว์นะ มันลื่นนะ เนี่ย ลื่นมาก ลื่นมาก โอเค จ้ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ลื่นแน่นอนนะครับ เช็คและตรวจสอบดูอีกทีนะครับ ว่ามีเศษอะไรอยู่ในนี้ไหม ถ้ามีมันก็ไม่ดีอ่ะนะครับ มาเริ่มใส่นะครับ ฝาข้าง อาร์ โฟร์ ครับ วิธีการแก้ไขส่วนใหญ่ครับ คือการซ่อมครับ ไม่มีให้เบิกครับ มีก็คือ มีอย่าบอกว่า มีอย่าบอกว่าแพงครับ มีอย่าบอกว่า มีต้องบอกว่าโคตรแพงครับ อืมฮึ อืม ถ้าทุกอย่างมันพอดีครับ มันจะประมาณนี้แหละ แล้วคุณดูใต้กลไกเราปรับผิวให้ด้วย ดูดิ โคตร โคตรดำและโคตรสวยครับ สำหรับ Tommy Gun สีดำนะครับ มันให้ความดุ มันให้ความ อันนี้คือ อันนี้คือ ไอ้ตัวนี้เขาค่อนข้างย้วยมานะ ของนวมแก้ม โอเค เดี๋ยวนะ ผมต้องเก็บเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวใส่ชิลไปแล้วก็ จะ เก็บยาก ตัวนี้เป็นคอแซครับ เราแก้ไขจริงๆแล้วตัวนี้เราแก้ไข ก็จะดีกว่านะครับ ลูกพี่ปอกของนม ปอกของนมแก้มมันมีของ อาร์ อาร์ โฟร์ ไหม
อะไรพี่
ปอกนวมแก้มของ อาร์ อาร์ โฟร์ มีไหม ที่เราทำยางยืดไปแล้วอะ
ไม่มีวันนั้นหานะพี่ไม่มี
อาร์ อาร์ โฟร์ นะ
ครับครับวันนั้นหา เอาเป็นสีเงิน
ก็เนี่ยสีอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีพี่
โอเค
วันนั้นหามีแต่อาไฟ
ครับ โอเค อืม มา เริ่มใส่นะครับ มันมีความจุกจิกในตัวมันครับ อาร์ อาร์ โฟร์ เรื่องของฝาข้าง อืม อึ๊บ เห็นนะ ใส่ไปแล้วก็คือดิ้นออก ดิ้นออกได้อีกนะครับ คือทุกอย่างต้องประคองเขาดีๆนะครับ อืม อืม อือหือ อืม โทษนะครับ โทษนะครับ อืม อือฮึ อืม จ้ะ อืม ขอสวิตช์ดู อ่ะ ดูนะ พอใส่ลงมาแล้วอะ ชิวอะ สนิทมากนะครับ มันสนิทมาก แล้ว layer ของขอบยางมันจะมีสองชั้น คุณเห็นเส้นตรงนี้ไหม ตรงนี้แหละ คือเป็นตัวจบที่สามารถจะบี้ได้ มันต้องชิดแล้วพอดีนะครับ บี้มาก ตรงนี้เป็นรอยอีก พอเวลาสวิตช์ชิว ตรงนี้ก็จะเป็นรอย ตรงนี้ก็จะเป็นรอยใช่ไหมครับ โอเค จ้ะ นะ มาลองอีกทีสิ สวิตช์ดูให้รู้เลยนะครับ ถ้าพังให้พังที่เรานะครับ มันจะได้แก้ไขได้ง่ายๆนะครับ มา โอเค ล็อกสองฝั่งนะครับ มา ขอสวิตช์อีกที อืม อ่า อ่ะ อธิบายเรื่องชิลให้ฟังก่อนนะครับ visor ครับ มันจะเป็นที่ต้องเข้าตัวล็อกแบบนี้ จริงๆตัวนี้ยังไม่ ยังไม่ลงล็อกเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ แต่ถ้าคุณสวิตช์ดีๆนะครับ มันจะมีจังหวะของมัน ปึ๊ก มันจะมีจังหวะของมันนะครับ มันจะมีความแน่น แต่ให้แน่นนะครับ ชิลครับ ให้แน่น ให้แน่นดีกว่า แต่ถ้าแน่นมากไปก็ไม่ดีนะครับ ประมาณนี้ อืม อืม แล้วก็ฝาข้างทุกอย่างมันจำเป็นที่จะต้องพอดีครับ ถ้าพอดีแล้วนะครับ ผลตอบรับก็จะเป็นอย่างในคลิปเมื่อกี้แหละนะครับ ไม่มีการฝืน ไม่มีการขืนครับ ใบนี้ขอบยางรื้อทำใหม่ทั้งหมด ทั้งตัวรอบใบ แล้วก็ขอบยางที่ชิวนะครับ คือรื้อทำใหม่ทั้งหมดอืม โอเค จ้ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค จ้ะ งั้นเดี๋ยวไปโอโซนแล้วก็ปิดจ็อบกันครับผม เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม พามาดูรอบๆก่อน อะไร อาร์ อาร์ โฟร์ no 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 ไม่ใช่ Arai Corsair Tommy Gun Black นะครับ อยู่บนโมเดล อาร์ อาร์ โฟร์ ซึ่งอะไหล่ของเขาสามารถจะใช้รวมกับรุ่น อาร์ อาร์ โฟร์ ได้เลยนะครับ อะไหล่ อาร์ อาร์ โฟร์ เนี่ยแรมากนะ โคตรแบบ โคตรแรนะครับ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับ อะไหล่ไม่มีต้องเปลี่ยนอะไรเลย ยกเว้นนะครับ แรมที่เจ้าของเตรียมมานะครับ จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อันเดิมคือแตกนะครับ อืม <coughs> ดูรายละเอียดแล้วกัน เราบอกว่า โอเค Tommy Gun นะครับ ถ้าปรับผิวแล้วอะไรแล้วอะครับ Tommy Gun อะคุณจะ ได้แบบนี้ เขียวของเขานะครับ เป็นเขียว ออกกีวี เปิดกับไฟตัวนี้ให้ดูนะครับ คุณดูที่เขียวนะ จ้ะ เขียวจะมีความ อมเหลืองนิดๆนะครับ จะกึ่ง olive กึ่งกีวีบอกไม่ถูกนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ดูรายละเอียดแล้วกันนะครับ ยิ่งเล็กรายละเอียดยิ่งเยอะนะครับ อืม จบสวยครับ หมวกเป็นสีเดิมนะครับ อืม เห็นไหม อืมตอนนี้เซรามิกเซตตัวดีในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ในช่วงของ เอ่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จริงๆ ถ้าจะเซตดีจริงๆ ต้องเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถึงจะเซตดีนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ จะ shield visor กลไกทุกอย่างนะครับ เรา set up ให้ดีแล้วนะครับ คุณดูตรงนี้นะครับ รอยห่างตรงนี้ครับ ลมมันจะไม่เข้า หมวกกันน็อกที่มีเสียงลมเข้าเยอะๆนะครับ ต้องดูตรงจุดนี้นะครับ และสังเกตดีๆ ว่ามันจะไม่ทันบี้ คุณดูได้เลย บางใบคือบี้ บี้คือบี้จริง อะไรจริงนะครับ คือบี้จนยางตัวนี้คือบี้หมดเลยนะครับ ตัวบางใบคือห่างคือห่างจริงนะครับ ดำ เมทัลลิกสีบลอนด์ และหมวกจะมีโทนแค่สี่สี ประมาณ ขาวเทาดำ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาคือสีเขียวด้านบนนี้นะครับ อืมมันสวยมากครับ Tommy Gun สีนี้มันสวยมาก แล้วมันดูดูความฟุ้งของเขาดิ ยิบยับยิบยับยิบยับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของไฟ แอล อี ดี ครับ นะ อ่ะ แล้วดูฝั่งนี้ จ้ะ แล้วดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือ ภาพจริง สีจริงที่คุณจะ เห็นตอนที่คุณใช้งานเขาอยู่ หรือคุณไปวางไว้ตรงที่มันมีแสงหรือขี่รถอยู่นะครับ ทุกคนที่มองเข้ามามันก็จะประมาณนี้นะครับ มีความใสอะแน่นอนอยู่แล้วครับ deep scratch ใบนี้คือมีแต่น้อยมากครับ โฮโลแกรม swirl ทุกอย่างมันหายหมดนะครับ อือฮึ อืม ดูเอา สวย จบสวยๆด้วยนะครับ position ของกลไกและฝาข้างนะครับ ทุกอย่างครับเล็บผมยังเข้าได้ จะไม่มีปีนจะไม่มีเกินขอบมันขึ้นมา ใช่ไหมครับ visor ต้องปิดสนิทแล้วลมไม่เข้านะครับ เราพยายามเน้นในเรื่องของการ set up ให้ดีนะครับ ทุกอย่างคือ clean ครับ แน่นอนนะครับ ปากขออนุญาตไม่เปิดไม่เปิดแล้วนะ เพราะเราบอกแล้วไงว่าเราเปิดทีเดียวแล้วจะปิดแล้วก็จะไม่เปิดแล้วนะครับ มันมีการใช้สวิตช์ตัวนี้มันจะมีความเสี่ยงอยู่ในตัวครับ สวิตช์มันจะเป็นเงี้ยงแค่นี้ มันจะมีแค่นี้ แล้วมันก็ดันกันแค่นี้ แค่นี้ มันจะมีอยู่สี่แก๊ก แล้วมันก็มีเฟืองอีกข้างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยชอบหักนะครับ พอหักแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ครับ อืม ตัวนี้ ตัวนี้เรายังไม่เคยผ่านการซ่อมหรือทำอะไรกับมันเลยนะ ยังนะ ก็คือก็หาเปลี่ยน หรือถ้าปัญหามันเยอะใช่ไหมครับ ปิดตายครับ ปากปิดตายได้เลยนะครับ อาร์ โฟร์ ครับ ปิดตายได้เลย ขอบยาง set up ใหม่ทั้งใบนะครับ ใช้เวลาเกิน over ไปอีกหนึ่งวันนะครับ ก็จบออกมาก็ประมาณนี้ครับ ขอบยางก็ประมาณนี้นะครับ อืมจ้ะ มันมีหลายจุดที่โดนร้อนนะครับ ร้อนกับเย็นผสมกันมันปั้นกันเป็นก้อนครับ แล้วมันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันตรงนั้นนะครับ เคลียร์โคตรยากเลย ถ้าจะเคลียร์ให้ออกครับ มันคือต้องกระดาษทราย แต่ว่าการใช้ sand ครับ กับหมวกกันน็อกมันไม่สอดคล้องครับ มันหนักเกินไปนะครับ แล้วก็สุดหนักสุดของหมวกกันน็อกเลยครับ มันแค่วูกับตัวไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันสุดแล้วนะครับ มันอย่าไปมากกว่านี้เลยนะครับ บางทีไม่ต้องไปเปิดพงเปิดผิวอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับ เรามี step ในการทำแล้วก็ <clears throat> น้ำยาทุกตัวครับ มันจะมีประสิทธิภาพของมัน ให้เขาได้ใช้ประสิทธิภาพในตัวเขาครับสำหรับน้ำยานะครับ คุณต้องอ่านค่าน้ำยาก่อนนะครับการ calibrate จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำเนาะอืมก็สนใจส่งมาทำครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับ ตอนนี้คิวยาวจริงนะครับ แล้วก็คิวของเรายาวยังไงก็แล้วแต่ไม่มีการลัดคิวครับ ยกเว้นนะครับ หมวกบางใบที่รออะไหล่ในเรื่องของนวมครับ มันจะต้องรอ สิบถึงสิบห้า วันถูกไหมครับ อะไหล่บางตัวรอกันเป็นเดือนครับ เพราะฉะนั้นบางใบที่ทำไว้แล้วก็คือ pause ไว้นะครับ ข้างหลังนั้นนะชุดข้างหลังนั้นนะคือยังไม่ได้ทำนะครับ หมวกของเราไม่เคยวางพื้นครับ แล้วเราจะพยายามไม่วางบนที่สูง เพราะว่าถ้าคุณวางบนที่สูงครับ โอกาสเสี่ยงที่มันจะหล่นลงมาคือเยอะมาก เพราะฉะนั้นครับการวางพื้นแล้วห้องเราไม่ได้ในห้องทำงานเรานะครับ ไม่มีคนเพ่นพ่านเราอยู่กันแค่สองคนเท่านั้นนะครับ แค่นั้นเราจึงจำกัดและควบคุมได้ว่าโอเค หมวกมาอยู่กับเราแล้วจะปลอดภัยแน่นอนนะครับจ้ะโอเคครับผม Tommy Gun Black ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ